สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับ vivo V60 จะขายจริงช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ใคร pre-order ก่อนได้ช่วงนี้ผมบอกเลยของแถมเพียบครับ สีแรกวันนี้เป็นสีฟ้าอมชมพูที่ชื่อว่า Summer Blue ให้ความรู้สึกใกล้ชิดและเป็นตัวของตัวเอง โดยที่ตัวเคสนะจะเป็นซิลิโคนสีฟ้าๆแบบนี้ใส่แล้วเข้ากับตัวเครื่อง แนบชิดเข้ากับตัวเครื่องครอบคลุมถึงโมดูลกล้องหลังเลย กล้องหลังนูนออกมาไม่เยอะนะครับ ตัวเครื่องบางสุดเพียง 7.53 มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วนสีเทา Mist Grey ก็จะได้เคสเป็นซิลิโคนสีเทาเข้มแบบนี้ครับ ใส่แล้วเข้ากับตัวเครื่องดี ส่วนอีกสีหนึ่งครับจะชื่อว่า Berry Purple ครับ เป็นสีม่วงที่ผสานความสดใสของวัยรุ่น ความละมุนอย่างมีเสน่ห์ครับ สีนี้ก็สวยนะเนี่ยมีทั้งหมด 3 สีนะครับในการเปิดตัวครั้งนี้ของ vivo V60 ความโดดเด่นกล้องหลังนอกจาก Co-Engineered with ZEISS แล้วนะครับ เราเห็นกล้องตัวที่ 3 ที่เป็น Telephoto Zoom 3x แบบ Periscope ครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล ZEISS Main Camera ที่มาพร้อม OIS กันสั่นครับ กล้อง Telezoom ก็ OIS กันสั่นนะ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Ultra Wide Angle 8 ล้านพิกเซลฮะ แบตเตอรี่ให้มาใหญ่จุใจ BlueVolt 6,500 มิลลิแอมป์ครับ แต่ในเครื่องบางๆ แบบนี้ ลำโพงเป็นสเตอริโอคู่ด้วย ช่องใส่ซิมการ์ดจะอยู่ด้านล่างครับ รองรับ 2 ซิมการ์ดครับ แต่จะไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ และรองรับการชาร์จเร็วอะแดปเตอร์ vivo Flash Charge 90 วัตต์แถมให้ในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่ม พร้อมสายชาร์จด้วยนะ หน้าจอ 6.77 นิ้ว AMOLED ครับ สีสดเต็มตา สว่างสูงสุดที่ 5,000 nit เลยครับ และเป็นจอแบบ Curved Display นะครับ จะเห็นว่าขอบโค้งนิด ๆ นะ ขอบบางสุดเพียงแค่ 1.86 มิลลิเมตรเท่านั้น และตัวอย่างภาพถ่ายจากกล้องนะครับ ค่อนข้างสร้างความประทับใจให้เราอย่างมากครับ ไม่ว่าคุณจะถ่ายเป็นระยะ Ultra Wide Angle ระยะ Main Camera หรือการซูมไปนะครับ 3x หรือ 10x เนี่ย ให้คุณภาพที่น่าพอใจเลย สามารถซูมไกลสุดนะครับไปที่ 100x เลยครับเนี่ยฮะ 3x 10x นะครับ กดจากตรงนี้ได้เลย คุณภาพระดับ ZEISS ครับ และลูกเล่นครั้งนี้ต้องบอกว่ามันเยอะกว่าเดิมมากๆ หุยเบอร์สวยคุณเห็นปะ ตัวอย่างซูม 3x ถ่ายวิดีโอนะครับ เห็นไหมว่าปลอยผมของนางแบบ ดอกไม้มันจะเบลอแยกจากฉากหลังเพราะเป็นกายภาพของเลนส์ครับ ไม่ได้มีการใช้ AI เข้ามาช่วยส่วนนี้เป็นหลักครับทำให้มันเบลอเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มีวุ้นๆแตกๆ เลนส์สามารถซูมได้แบบนี้จริงๆ เดี๋ยวตรงนี้ขอไปในรีวิวเต็มๆนะครับ จะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในด้านความแรงนะครับ มาพร้อมกับ Snapdragon 7 Gen 4 ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ และในครั้งนี้พิเศษสุดๆครับ vivo V60 X POP MART ZSIGA Exclusive Collaboration Gift Set ครับ มูลค่า 9,999 บาท ใครอยากได้กล่องแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าติดตาม Like and Share ในงานไลฟ์เปิดตัวของ vivo V60 ที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ วันที่ 27 นี้แหละ อ่ะแล้วคุณจะได้ของเหล่านี้เลยนะฮะ ติดตามกันให้ได้ ส่วนสำหรับคนที่ pre-order ช่วงนี้นะครับ กับหน้าร้านของ vivo Brand Shop เนี่ย ก็จะได้ของที่เป็นพรีเมียมจาก POP MART ZSIGA เช่นกันนะครับ โดยจะประกอบด้วยตัวเคส สติกเกอร์ สายห้อยโทรศัพท์ กระเป๋า และอื่นๆ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นการจองของแต่ละร้านที่ร่วมรายการครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายนะครับ คือตัวเคสต่างๆ สติกเกอร์กระเป๋าอะได้ แต่ว่าตัวน้อง ZSIGA ที่เป็น art toy ไม่ได้ร่วมไปตรงนี้นะฮะสำหรับคน pre-order art toy ที่เป็น Exclusive Gift Set นะครับจะต้องร่วมกิจกรรม Like and Share ในงานเปิดตัววันที่ 27 นี้ในช่องทางออนไลน์ของ vivo นั่นเองครับ ผมบอกเลยครับว่าภาพถ่ายต่างๆ ในครั้งนี้ทำให้ผมประทับใจอย่างมากครับ โดยเฉพาะ AI 4 Season Portrait ครับ เปลี่ยนเป็น Spring Autumn Summer หรือ Winter หิมะแบบนี้ได้เลยครับ จัดการด้วย AI จบหลังกล้องครับ ครั้งนี้กล้องโดดเด่นมากๆ ใครชอบเรื่องกล้องนะครับ ผิวดีขึ้นนะครับ มีเลนส์ tele zoom 3x มาให้ใช้งาน ตัวเครื่องเน้นบางเบาจับกระชับมือแต่หน้าจอใหญ่ตามสไตล์ของ V Series ครับ ในครั้งนี้ V60 เอาจริงฮะ เสิร์ฟช็อตโปรให้คนสวย และมี 3 สีให้เลือกอย่างที่บอก รีวิวเต็มๆของ vivo V60 X 3PAT Review เจอกันเร็วๆนี้สัปดาห์หน้านั่นแหละ กดติดตามและเจอกันครับ บาย